พระวาจาของพระเจ้าในวัน ศุกร์ สัปดาห์ที่ 5 ก็มาจากมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 8 พี่น้องการที่เรา รู้จิตรู้ใจกันเนี่ย มันก็ทำให้เรา ทำงานด้วยกันได้อย่างดีทำให้เราเข้าใจกันและกัน ไม่ว่าในครอบครัวถ้าเรารู้จิตรู้ใจพ่อแม่รู้ใจกันและกัน พ่อแม่เข้าใจลูกรู้จิตรู้ใจลูกลูกรู้จิตรู้ใจพ่อแม่ ในครอบครัวก็ราบรื่นที่ทำงานก็เช่นเดียวกันถ้าเรารู้ใจกัน นั้นสิ่งหนึ่งที่เราเป็นคริสตชน เราจะรู้ใจพระเจ้าไหม พระเจ้าเนี่ยรู้จิตรู้ใจเราแน่นอนแต่เราเนี่ยรู้จิตรู้ใจพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเรารู้ใจพระเจ้าเราก็จะได้ปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระองค์ วันนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกศิษย์ ของพระเยซูเจ้าก็ไป ในวันสัปปโตก็เดินไปแล้วก็เด็ดข้าวสาลี แล้วก็มีการถูกชาวฟาริสีว่าพระเยซูเจ้าก็ได้ใช้พระคัมภีร์โต้ตอบ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น และมีคำหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทำให้เรารู้จิตรู้ใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือคำนี้ คำที่บอกว่า เราพอใจความเมตตากรุณา มิใช่พอใจเครื่องบูชา เราพอใจความเมตตากรุณามิใช่พอใจเครื่องบูชา ดังนั้นตรงนี้ทำให้เราเข้าใจรู้จิตรู้ใจของพระเจ้า ว่าพระเจ้าต้องการอะไรแน่ๆ พระองค์ต้องการความเมตตา หัวใจที่มีความเมตตา มากกว่าเครื่องบูชาอีก นั่นก็หมายความว่าการที่บรรดาศิษย์นั้น มีความหิว ทางร่างกายมีความหิว เนี่ยเขาไป ให้ความหิวเนี่ยต้องมีความเมตตาต่อความหิวก็คือให้อาหารการกิน ไม่ใช่ไปเอากฎเอาระเบียบในวันสัปปโตซึ่งเป็นกฎหยุมหยิม เราก็รู้ว่าฟาริสี มีกฎชาวยิวมีกฎถึง613ข้อ นี่เป็นคิดที่เขียนเป็นตัวอักษร และคำอธิบายอีกเป็นพันข้อ เรื่องขยุมหยิมอย่างนี้ ดังนั้นประเด็นสำคัญพระเจ้าพอใจความเมตตากรุณาไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่เครื่องบูชานะ อันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่า พระเจ้าของเราเป็นอย่างนี้ ดังนั้นบทเรียนของเราในวันนี้คืออะไร เราสิ่งของที่เราให้ต่อกันและกันนั้นมันมีค่าน้อยกว่าจิตใจมากๆทีเดียว หลายคนเนี่ยพ่อก็เคยเห็น บางทีไปเก็บทวงเงินคนที่เป็นลูกหนี้นะทวงเงินไปทำอะไรจะเอาเงินไปทำบุญ เราคิดว่าพระเจ้าจะดีใจไหม นะคนหนึ่งที่มีความลำบากเราก็ไปรีดนาทาเลนเขาไปบีบบังคับเขาเพื่อจะได้เอาเงินและเอาเงินไปทำบุญเนี่ย งั้นบุญอย่างนี้พระเจ้าคงไม่ต้องการ และมีบางคนที่พ่อเห็นนะพี่น้องเนี่ย มาขอมิสซาให้กับแม่ที่เสียชีวิต ปรากฏว่าลูกคนนี้ขอทิ้งลูกคนนี้ขอทิ้งแต่ไม่สามารถ มาร่วมมิสซากันในวันเดียวกันได้เพราะว่า ลูกไม่ถูกกัน อย่างนี้มิสซานี่จะมีคุณค่าไหม อันนี้น่าคิดจริงๆนะ ดังนั้นพระคัมภีร์ในวันนี้ทำให้เราเข้าใจเลยว่า จิตใจสำคัญความเมตตาการช่วยเหลือกันนะ สิ่งเล็กสิ่งน้อยที่เราช่วยเหลือกัน มากกว่าที่เราจะไปพนมมือสวดภาวนาในวัดไปถวายทำบุญในวัดมากมาย แต่เรากับความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย เราไม่มีความเมตตากรุณาอะไรเลย ดังนั้นความเมตตาจึง มาก่อน มีความสำคัญมากกว่ากฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นด้วยนะ นั้นคนที่มีความหิวกระหาย คนที่อดอยากเนี่ย บางครั้งจะไปเอากฎเอาเกณฑ์อะไรไปว่ากัน เขารีบด่วนมากๆความจำเป็นรีบด่วน เมตตากรุณาพระเจ้าพอใจความเมตตามากกว่าเครื่องบูชาอันนี้แรงมากทีเดียวนะ พระเจ้าบอกไม่ต้องมา ทำดีกับฉันหรอก ไปทำดีกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุด นี่แหละเรารู้ใจพระเจ้าแล้วเราก็พยายามจะตอบทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามีเมตตาต่อกันและกันให้มากยิ่งขึ้นมีเมตตาต่อคนในครอบครัวมีเมตตาต่อคนเพื่อนบ้านมีเมตตาต่อคนที่ทำงาน และก็นี่แหละคือความสุขของเราอย่างแท้จริง